วันนี้จะมาสาธิตวิธีผสมดินปลูกชวนชมนะคะ ให้ดูเมื่อกี้คือ ไตเติ้ลไว้ก่อน เพราะว่า ดินปลูกชวนชมเนี่ยปกติต้องใช้ขนมะพร้าวใช่ไหมคะ แต่บ้านนี้จะใช้แกลบหมักค่ะ นี่ค่ะแกลบหมักนะคะ หมักตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้ว นะคะ ใช้แค่ครึ่งถังพอค่ะ สีมันก็จะ ดำๆอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปข้างในเนี่ย จะหมักไว้เยอะค่ะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมแกลบนะคะ มูลสัตว์ ขี้วัว ขี้ควายก็ได้นะคะ แล้วก็ EM ส่วนอัตราส่วนผสมเนี่ย ไว้ไปติดตามในคลิปนะคะ เคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำเองหมดเลยค่ะ แกลบก็จะใช้แค่ครึ่งถังนะคะ ถังปูนนะคะถังแบกปูนก่อสร้าง เนี่ยค่ะ EM ทำไว้เยอะเลยค่ะ อัตราส่วนก็เข้าไปดูในคลิปนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ วิธีทำแกลบหมักนะคะ ไว้ใต้ คลิปของ การผสมดินปลูกชวนชมนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรค่ะ เตรียมแค่แกลบก่อนนะคะ รองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าบ้านๆอยู่เลยค่ะ ต้องไปใส่บูท แล้วก็จะไปเอาดินนะคะ ดินก็กองดินธรรมดาบ้านเราเนี่ยค่ะ จะเป็นหน้าดินนะคะ เอามา สั่งมาตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ ตัวเนี้ยเป็นหน้าดินธรรมดาบ้านเรานี่แหละบ้านๆนี่แหละ ไม่ต้องไปซื้อดินอะไรให้มากมาย อันนี้เราเอามาถมที่ให้มันสูงขึ้นเฉยๆนะคะ ที่บ้านตรงเนี้ยมันจะต่ำนะคะ ต่ำมากๆเลย ดินเก่าต่ำมากก็ถมขึ้นสูงเลยค่ะ นั่งตักดินกันนะคะ ดินเราก็จะใช้ แค่ครึ่งถังเช่นกันนะคะ มันจะเป็นดินแบบว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะดินอีสาน มันก็จะมีเศษหญ้า เศษดินแล้วก็มี ราก มันด้วยค่ะ เป็น มันเขาเรียกมันเทศหรือเปล่า นะคะ พอบ้านเขามาฝังไว้เผื่อได้กิน ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่นะฝังบนกองดินกองทรายเนี่ย ไม่ต้องอะไรมาก ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่รดน้ำอย่างเดียว น้ำจากเทวดาก็ได้ค่ะ ฝนพวกเนี้ย นี่ค่ะ ดินเหมือนจะแข็งนะคะ แต่เวลาเราสับลงไปแล้วมันร่วนดีค่ะ ดินพวกเนี้ย ดินอีสานแร่ธาตุ อินทรีย์วัตถุน้อยค่ะ จะเป็นดินกระด้างกระด้างนะคะ มาใหม่ๆ อันนี้ก็คือเราเอามาตากแดด ทำนู้นทำนี้หมายถึงว่าปลูกนู่นปลูกนี่ใส่ให้มันสมบูรณ์ขึ้น แล้วเราก็เอามาเป็นหน้าดิน มาเป็นส่วนผสมของ ปลูกกุหลาบ ปลูกชวนชมนะคะ ปลูกทุกอย่างของบ้านนี้ที่ใส่กระถางค่ะ ตัดอีกหน่อยนะคะ โอเค เราก็ต้องเลือกเศษออกหน่อย ทำให้มันร่วนๆนะคะ ได้แล้วค่ะ เอามาตั้งไว้ ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลย เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ครบแล้วค่ะ เมื่อวานเรา F ชวนชมมา3ต้นนะคะ แล้วก็จะเตรียมกระถาง ตัวนี้จะเป็นไซส์8นิ้วนะคะ เขาจะใช้แค่ไซส์6นิ้วและ8นิ้วนะคะ3กระถาง แล้วก็ดินเรียบร้อยแล้ว ครึ่งถัง แกบครึ่งถังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาชวนชมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูแกบหมักเนี่ยเปื่อยหมดแล้ว เดี๋ยวว่างๆก็ต้องมาหาถุงเปลี่ยนถุงใส่ใหม่นะคะ ใบใหม่ ชมบริเวณบ้านไปก่อนนะคะ ตัวนี้เหมือนถ้ำเหมือนโพรงเลยนะชวนชมบ้านๆ ตัวนี้ต้น ด่างอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ซื้อมาเป็นต้นเล็กๆค่ะ ต้นกระถางจิ้วเป็นบอนไซนะคะ พอเราเอามาปักแล้วมันใหญ่ขึ้น ต้นด่างอะไรก็ไม่รู้นะคะจำชื่อไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะ ลมมันพัดตกลงมาบนนู้นเราก็เลยเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยก็เสียงฝนจะมาแล้วนะคะ บึมๆเลยค่ะ อันนี้พวกกุหลาบ อันนี้ใช้จาก ดินเราทำเองทั้งหมดเลยนะคะ จากแกลบหมักค่ะ ส่วนชวนชมตัวนี้ เห็นไหม เริ่มจะมีเขาควายสองเขาแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยได้พันธุ์ทุกปีเลยนะคะ ปลูกไม่ทัน อันนี้ชวนชมบ้านนะคะ กุหลาบไม่ค่อยงามค่ะหน้าร้อน อันนี้ลมฝนจะมาแล้วไม่รู้จะ สาธิตเสร็จไหมนะคะ จะขึ้นไปเอาชวนชมนะคะ อยู่ในรังเหมือนเดิมอะค่ะ ให้ดูบริเวณบ้านนะคะ ที่เปิดไว้เมื่อวานยังไม่มีเวลาลงกระถาง วันนี้ก็เลยต้องมาลงกระถางหน่อย เนี่ยนะคะสามต้นนี้ เดี๋ยวต้องยกไปที่นู่น เดี๋ยวไปสาธิตที่นู่นถ่ายทีเดียวเลยนะคะ เอาละอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแล้วนะคะ ให้ดูต้นไม้ก่อนยังสดชื่นดีนะคะ แข็งแรงดี ตัวแข็งแรงก็จะแบบนี้ค่ะ จะไม่เหี่ยวใบไม่ร่วงนะคะ อันนี้ส่งไวมากเลยแอดมิน ใจดี ส่งเมื่อวานถึงวันนี้ค่ะ